ค่ะพี่น้อง มื้อนี้หลังจากฝนตกรินปรอยๆ แล้วก็เลยเข้าไปสวนถั่วค่ะ ไปเบิ่งสวนถั่วค่ะพี่น้อง ถั่วฝักยาวค่ะ พอดีไปเห็นพ่อบ้านค่ะ เพิ่นกำลังจับเครือถั่วฝักยาวนะค่ะ จับขึ้นค้างหั้นนะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็แตกออกเนาะค่ะ แตกกอออกหลายยอดหลายเครือ ทีนี้บางเครือเพิ่นก็ขึ้นเองโดยธรรมชาติอยู่ค่ะ แต่ก็มีอีกหลายยอดหลายเครือที่เพิ่นบ่ได้ทาวขึ้นค้างค่ะ เฮาก็ต้องจับสอดใส่เนาะค่ะ นำตาข่ายหั้นนะค่ะ จับสอดขึ้นให้เพิ่นขึ้นค้างค่ะพี่น้อง ว่าซั้นเพิ่นก็สิเลื้อยไปทั่วทีปทั่วแดนล่ะเนาะ ไปเบิ่งสวนหลังจากเพิ่นเอาน้ำเข้าแล้ว ใส่ปุ๋ยแล้วค่ะ เพิ่นก็ถากหญ้าออกอย่างสะอาดเลยค่ะ พ่อบ้านเพิ่นจัดการเองเพิ่นน่ะนะค่ะ ทีนี้เพิ่นก็ไปจับเครือขึ้น ก็เลยนำไปเบิ่ง พอดีเห็นเพิ่นอยู่ในสวนน่ะนะค่ะพี่น้อง ก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งค่ะ ว่าให้เพิ่นสาธิตเบิ่งให้แหน่ว่าจับขึ้นแนวใดค่ะ เครือตัวใดมันยาวแล้ว เพิ่นก็จับขึ้นสอดใส่นำตาข่ายเนาะค่ะเนาะ ตัวใดมันบ่ทันยาวมันสั้น เฮาปล่อยไว้ให้เพิ่นเลื้อยไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ให้เพิ่นออกยอดออกเครือยาวๆ เฮาก็ค่อยมาจับสอดขึ้นค่ะ สอดใส่นำฮูตาข่ายค่ะพี่น้อง แบบนี้ล่ะค่ะ เฮ็ดหยังก็บ่ได้มาง่ายๆ จักอันดอกเนาะพี่น้องเนาะ ต้องดูแลใส่ใจเพิ่นอยู่ค่ะ มีหลายขั้นตอนคือกัน ชีวิตเกษตรกรก็แบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง กว่าจะได้มาแต่ละอันแต่ละแนวค่ะ กว่าจะได้เงินได้คำ การลงทุนก็บ่น้อยพี่น้อง ก็เสี่ยงคือกันอยู่ค่ะ ลงทุนไปแล้วจักสิได้ทุนคืนมาหรือบ่เนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ บางเครือนี่มันบ่ทันยาวนะคะ มันยาวแฮง บ่ทันแฮง สอดขึ้นบ่ทันได้ก็ต้องปล่อยไปก่อนค่ะพี่น้อง อันใดสอดขึ้นได้ก็จั่งสอดเพิ่น แนวนี้เราต้องมาเบิ่งทุกมื้อเนาะค่ะ ต้องเข้าสวนทุกมื้อ เที่ยวมาสอดยอดสอดเครือเพิ่นขึ้นนำตาข่ายค่ะ เดี๋ยวจะมาเก็บบรรยากาศในสวนถั่วฝักยาวให้เบิ่งอีกเด้อค่ะพี่น้อง มื้อหน้าค่ะ
ไป